สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอม วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ Aura Edition ครับ ขึ้นชื่อว่า Yoga นะครับก็เป็น notebook ที่เน้นความบางเบา หรือเรียกกันว่า Ultra Thin Design หรือ Ultra Book หรือ notebook บางเบาก็แล้วแต่จะเรียกนะ แต่ว่าขึ้นชื่อเรื่อง Yoga นี่เขาก็มีมานานแล้วครับ ตอนนี้เจ้า Yoga Slim เจ็ด ไอ ก็มีมาถึง generation ที่ สิบ แล้วที่อยู่กับเรานะตอนนี้เลย จุดเด่นของเขาครับคือ ซี พี ยู ครับ Intel Core Ultra เจ็ด สองห้าแปด วี V ลงท้ายนี่มาพร้อมกับ Intel Arc Graphics หนึ่งสี่ศูนย์ วี ด้วย ขึ้นชื่อว่า Intel Core Ultra ครับเขาจะเน้นเรื่อง เอ ไอ ก็จะมี เอ็น พี ยู อยู่ภายในตัว ซี พี ยู ด้วย สามารถทำความเร็วได้สูงถึง สี่สิบเจ็ด TOPS และรวมกับประสิทธิภาพการประมวลผลด้าน เอ ไอ ของการ์ดจอแล้วเนี่ย จะมีความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้า TOPS เลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าแรงหล่อไม่ง้อการ์ดจอแยกนะครับ แต่ใครที่ใช้ notebook แบบไม่มีการ์ดจอแยก ก็จะมีpain point อย่างหนึ่งคือต้องแชร์แรมตัวเครื่องให้กับ iGPU ดังนั้นครับเขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใส่แรมแรงๆมาเลย เป็นแรม สามสิบสอง กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ แบบ on package ครับ คือแชร์ให้ทั้ง ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอแบ่งๆกันใช้จัดสรรกันเลย โดยที่มันไม่fix ว่าการ์ดจอต้องใช้สองกิกเท่านั้น สี่กิกเท่านั้น ใช้เท่าไหร่ดึงไปเท่านั้น สามสิบสอง กิกบอกเลยว่าเพียงพอกับการใช้งานทั้งตัวเครื่อง และ bus แรมยังสูงถึง แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์นี่คือข้อดีของแรมแบบ on package นะครับ ไม่ใช่แค่ on board บัตรกรีติดบอร์ดมาธรรมดา แต่เป็น on package เลย แต่ว่าไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นั่นเอง มา สามสิบสอง แค่ไหนก็ใช้แบบนั้นไปยาวๆเลยนะครับ สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปหลายๆคนสงสัยว่าทำไมต้อง Aura Edition ขึ้นชื่อว่า Aura เนี่ยมันมีความแบบแผ่พุ่งออกมาเป็นความเป็นออร่าแผ่ออกมาจากตัวเครื่อง ซึ่งมันก็หมายถึงการใช้งานร่วมกับ device อุปกรณ์ข้างเคียงเช่นมือถือของเราเป็นต้นนะครับ สามารถใช้งานร่วมกับมือถือได้แบบไร้รอยต่ออ่ะสะดวกมากขึ้นใช้งานร่วมกับมือถือ และด้วยความที่มันเป็น Aura Edition นะครับ เมื่อเราถ่ายรูปออกมา เราสามารถแชร์ไฟล์ได้กัน นี่ครับเคาะสองที นี่ Lenovo Smart Share ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับทำให้เราสามารถแชร์ไฟล์จากในเครื่องของเรานะครับ เพียงแค่คลิก แล้วก็ลากแปะวางลงไปแบบนี้ก็สามารถเปิดไฟล์จากมือถือของเราได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมหรือว่าจะแชร์ไฟล์จากในเครื่องเข้าสู่มือถือนี่ครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันแบบนี้แค่ลากวางเท่านั้น เรียกได้ว่าส่งผ่านข้อมูล รูปภาพและไฟล์ต่างๆ แบบไร้รอยต่อ แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ ต้องบอกเลยว่าซีรีส์ Yoga เน้นความเรียบหรู ดูดี ultra thin design ก็ต้องมาพร้อมกับ body ที่เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเครื่อง บานฝาพับด้านหน้าครับ พลิกมาดูกันนิดนึงนี่ ก็จะมาเป็น plate เรียบๆโลโก้ Lenovo อย่างเดียวเลย ขอบด้านบนครับ เขาได้มีการระบุสเปคกล้องไปเลยนะครับ ว่าเป็นกล้องขนาด ห้า เมกะพิกเซลแบบ ไอ อาร์ Camera ปลดล็อกหน้าจอผ่านทาง Windows Hello สแกนใบหน้าได้ แล้วก็ยังมีไมโครโฟนถึง สี่ ตัวช่วยในการตัดเสียงรบกวนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ที่เห็นเป็นติ่งๆยื่นออกมาเนี่ยเขาทำออกมาให้สามารถเอานิ้วงัดตัวฝาเครื่องขึ้นมา ให้มันสามารถเปิดฝาตัวเครื่องได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ และที่สำคัญคือความบางเบาของมันเนี่ยออกแบบมาให้ตัวเครื่องกางได้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ต้องใช้คำว่าเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้วกันนะครับ แต่ขนาดนี้ก็ถือว่าสะดวกดีในการใช้งาน เช่นคุยงานกับลูกค้าที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามโต๊ะ ก็สามารถกางหน้าจอให้ลูกค้าดูได้สะดวก หรือจะเป็นคนมามุงกันรอบๆโต๊ะรอบๆเครื่อง แล้วก็กางหน้าจอดูกันแนวนอนแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ที่สำคัญตัวหน้าจอของดีเลย เพราะว่าให้หน้าจอแบบ Pure Size สิบสี่ นิ้ว สองจุดแปด เค สองพันแปดร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันแปดร้อย พิกเซล อัตราส่วนหน้าจออยู่ที่ สิบหกต่อ สิบ นะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์กันเลย รองรับระบบสัมผัสนี่จิ้มแตะปั๊บ ทัชสกรีนได้แบบเต็มรูปแบบ จะเอาปากกาเขียนหน้าจอก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน จะจดจะขีดจะเขียนจะวาด จะแตะจะถูจะสไลด์อะไรก็สามารถทำได้เลยกับหน้าจอตัวนี้ หน้าจอกระจก Corning Gorilla Glass ครับ ป้องกันรอยขีดข่วนและการกระแทกได้เป็นอย่างดี ขอบเขตสีตัวนี้บอกเลยว่าโคตรตรงครับ ทั้ง ดี ซี ไอ พี สาม เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และได้รับการ calibrate มาแล้วจาก X-Rite ทำให้สามารถเอาไปทำงานด้านสีสันตกแต่งภาพ พรูฟงานที่เกี่ยวกับสีสันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว รวมไปถึงค่าขอบเขตสีแกมมา ความสว่างหน้าจอต่างๆ ถือว่าทำมาตรฐานออกมาได้เป็นอย่างดี จอเนี่ยสามารถสู้แสงภายนอกได้สบายๆเลยทีเดียวนะครับ ตามสเปคของเขาบอกเลยว่าเจ้าหน้าจอตัวนี้สว่างได้ถึง หนึ่งพัน นิตกันเลย อีกทั้งยังเป็นหน้าจอแบบ เอช ดี อาร์ ด้วย โอ้โห นี่ ครบจริงๆ จอเจ้า Yoga Slim เจ็ด ไอ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นจอที่ภาพสวยสมจริงดูแบบเนียนตาสุดๆไปเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ขอบจอด้านบนมีกล้องเว็บแคมมาให้ครับ ส่วนขอบจอข้างๆก็บางกรอบทีเดียวเชียวแหละพี่น้องเอ๋ย ถัดมาครับที่ขอบตัวเครื่องบริเวณนี้ถามว่ามันมีอะไรเนี่ยถ้าเรากางสุดแล้วบริเวณตรงนี้มันจะเป็นช่องระบายอากาศถูกซ่อนอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการระบายความร้อน ลมมันแรงพอที่จะเป่าออกมาทางช่องบริเวณนี้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะดูแบบเอ๊ะลมมันจะอั้นๆหรือเปล่า แต่ทดสอบใช้งานเรื่องความร้อนก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะ ในส่วนถัดมาก็คือตัวคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดนี่ก็เป็นคีย์บอร์ดแบบไม่มีแป้นตัวเลขมาให้ Arrow Key ขนาดย่อ ก็ตามสไตล์ notebook สิบสี่ นิ้วนะครับ ที่มันไม่ได้เยอะอะไรมากมายอยู่แล้วนะ และการปรับแต่งแสงไฟคีย์บอร์ดปรับได้ครับ สว่างน้อยสว่างมาก หรือว่าจะเปิดโหมด auto ก็เลือกได้เหมือนกันอ้อแล้วก็เรื่องแสงหน้าจอมันสามารถปรับถนอมสายตาให้เหมาะกับการใช้งานของเรา ใช้งานในระยะยาวได้สบายๆนะครับ ในส่วนของการปรับแต่งตั้งค่าคีย์บอร์ดต่างๆ ก็function key มีมาให้ครบครับ เพิ่มลดเสียง ปรับแสงหน้าจอต่างๆ แต่ว่าไม่มีอย่างหนึ่งคือปุ่ม power เฮ้ย ปกติมันต้องอยู่บริเวณแถวๆนี้ แต่รอบนี้ไม่มี เออ ก็แปลกเหมือนกันนะ แต่ที่มีมาคือนี่ แถบช่องลำโพงครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาสเตอริโอ ระบบเสียงปรับจูนโดย Dolby Atmos นี่ อื้อหือกระหึ่มเสียงดีเสียงดังสไตล์ผู้ดีเลยทีเดียว แล้วดอกลำโพงให้มาถึง สี่ ตัว เป็น notebook ultra thin เครื่องหนึ่งที่เสียงดีมาก ปกติลำโพงมันจะอยู่ด้านใต้ตัวเครื่อง แต่คราวนี้จัดเต็มระบบลำโพงมาให้เลย ตามสไตล์ notebook Yoga นะครับ และไม่พูดถึงไม่ได้เลยนี่ครับวัว เฮ้ย Copilot นะฮะ มีกดเข้าไปปั๊บ แชทบอท Copilot เด้งขึ้นมาให้เราพิมพ์ถามคำถามอะไรก็ได้ จัดการ command งานต่างๆ พิมพ์ prompt generate ภาพในนี้ได้หมดเลยนะครับ กดขึ้นมาปุ่มเดียวก็สามารถดูได้ทันที ที่เหลือก็มีการดีไซน์เรื่องของโลโก้ Yoga นะครับ mark จุดต่างๆ เช่น Pure Sight Pro หน้าจอบริเวณนี้ แล้วก็ในส่วนของ Lenovo Aura Edition ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า notebook เครื่องนี้ Aura อ้าฝาหน้ารอคุณมาใช้งานแน่นอน ที่เหลือก็จะมีนี่ Intel Core Ultra เจ็ด กับแพลตฟอร์ม Evo Evo คืออะไร ก็ในส่วนของ notebook ที่ได้รับการพิสูจมาแล้วจาก Intel ว่ามีสเปคขั้นต่ำเพียงพอกับการใช้งานให้มันเป็น เอ ไอ พี ซี ได้นั่นเองนะครับ มี Intel Evo การันตี notebook เครื่องนี้ สเปคครบถ้วนสมบูรณ์แบบในยุคปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้า ใช้งานได้ยาวๆ ไม่ตกยุคแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็ถัดมาครับ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ มีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับ บริเวณนี้มี Micro เอส ดี Card Reader มาให้ Thunderbolt สี่ ให้มาถึง สอง พอร์ตเลย แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง หนึ่ง พอร์ต รองรับการชาร์จไฟทั้ง สอง พอร์ตเลยนะครับ เจ้า Thunderbolt สี่ สอง พอร์ตตรงนี้ อะแดปเตอร์ที่ให้มาเขาก็จะเป็นหัว Type C Power Delivery ก็เสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยนะ ส่วนฝั่งขวามือครับ ก็จะมีในส่วนของปุ่มม่านชัตเตอร์นิรภัย ก็สามารถเลื่อนเปิดปิดเปิดกล้องได้ผ่านทางด้านข้างนะครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม power แจ็ค สามจุดห้า Audio มา Headphone Combo และ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type A รองรับ Always On Power Outlet ครับ สามารถชาร์จไฟให้อุปกรณ์ต่างๆได้ ถึงแม้ว่าจะปิดเครื่องอยู่ก็ตามนะ พอเชื่อมต่อก็ประมาณนี้ แต่ผมมองว่า ยู เอส บี Type A อาจจะน้อยไปหน่อยพอร์ตเดียวไม่พอใช้ แต่ถ้าใครใช้ notebook แบบบางเบาหน้าจอ สิบสี่ นิ้วจริงๆ แนะนำครับไปซื้อพวก hub Thunderbolt มาต่อเพิ่มพอร์ตเชื่อมต่อจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเราเสียบชาร์จไฟมันเสีย Thunderbolt ไปเลยพอร์ตหนึ่ง ไปซื้อ hub มาต่อปั๊บเสียบชาร์จไฟได้ และยังเสียบพอร์ต ยู เอส บี Type A มีไม้เสียบเพิ่มได้ด้วย ก็จะสะดวกกว่าในการใช้งานทำเป็นแบบ docking station ได้อะไรพวกนี้นะครับอ่ะในส่วนถัดมาด้านใต้ตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านี่ จับตัวเครื่องถือนี่เบามากเลยเนี่ยโอ้โห ด้านใต้ก็แผง Air Intake ครับ แผง Air Vent เอาไว้ดูดลมเข้า ก็แผงใหญ่เลย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากมาย สติกเกอร์ Windows สิบเอ็ด ครับ นอกจาก Windows สิบเอ็ด Home ที่มาแล้วนี่ก็มี Microsoft Office Home and Student ให้มาด้วย เรียกได้ว่าเปิดเครื่องพร้อมใช้งาน มีทุกอย่างให้ครบเสร็จสรรพกันเลยทีเดียว น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมนี่ก็ หนึ่งจุดสองแปด กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าความทนทานของเขาจัดเต็มเพราะว่าผ่านมาตรฐาน Military Standard มาก็กันกระแทกกันละอองน้ำกันฝุ่นผงกันละอองต่างๆ กันการบิดงอการสะเทือนนะครับ ใช้งานใส่กระเป๋าเป้ถูลู่ถูกังออกจากบ้านได้ระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว ไม่ต้องกลัวว่ามันจะบอบบางพังง่ายแน่นอนนะครับอ่ะต่อไปตัวเครื่องภายในเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ภายในเห็นบางๆแบบนี้แต่เขามีพัดลมคู่มาให้ นอกจากพัดลมคู่แล้วนี่ก็heat pipe เนี่ยเขามีมาให้ยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ในส่วนของ heat sink โอ้โห ก็มีมายาวไม่แพ้ตัวเครื่อง เรียกได้ว่าการระบายความร้อนค่อนข้างจะจัดเต็มถึงแม้ว่าตัวเครื่องจะบางเบาก็ตามนะครับ ดูไม่ได้แบบเล็กกระจิตริดกระจ้อยร่อย มีพื้นที่ใส่มาให้เท่าไหร่เขาก็ใส่แบบเต็มเลย และนอกจากนี้เรื่องการอัปเกรดอะไรก็ไม่สามารถทำได้แล้วนะครับ เอส เอส ดี มีมาให้หนึ่งแถว ความยาวไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาด้วย สองสองหกศูนย์ ปกติแบบคอม พี ซี ทั่วไป notebook gaming ทั่วไปจะเป็นแบบ สองสองแปดศูนย์ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นขนาดจำเพาะนิดนึง อัปเกรดได้ไหมอัปเกรดได้แต่ต้องถอดของเดิมออก แล้วก็ต้องใส่ของใหม่เข้าไป แล้วก็ต้องขนาดเท่ากันด้วยนะ และนอกจากนี้ครับตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ก็มีมาให้ทั้ง Wi-Fi เจ็ด และก็ Bluetooth ห้าจุดสี่ ด้วยนั่นเอง ส่วนแบตเตอรี่ครับ โอ้โหนี่ใหญ่เข้มเต็มตัวเครื่องดำมาเมื่อมมาเลย ขนาด เจ็ดสิบ วัตต์ชั่วโมง ใช้งาน on แบตเตอรี่ตัวนี้สามารถทำได้ยาวนานถึง สิบ ถึง สิบสอง ชั่วโมง จากที่ผมได้ทำการทดสอบมานะครับ ขึ้นอยู่กับรูปแบบการทำงานของแต่ละคนด้วยนั่นเอง อันนี้ผมเปิดดู YouTube ปรับแสงหน้าจอปรับเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในการใช้งานก็จะได้ตามที่บอกไว้ข้างต้นเลย ที่เหลือก็จะเป็นดอกลำโพงด้านใต้ตัวเครื่องอีก สอง ดอก ดอกนี้บอกเลยว่าใหญ่ๆ เบิ่มๆ งานประกอบภายในก็ตามนี้ครับ ถือว่าทำออกมาดูดีสมกับความเป็น Lenovo แกะไม่ยากแต่แน่นหนามากและประกอบได้ดี ที่สำคัญเลยคือ coating ผิวมาดี ไม่ทิ้งรอยนิ้วมือด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบประสิทธิภาพดูกันดีกว่าว่าเจ้า Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ Aura Edition ตัวนี้ จะออร่าสมคำร่ำลือไหม ไปดูกันครับ มาเริ่มดูกันที่ ซี พี ยู Z นะครับ ซี พี ยู เป็น Intel Core Ultra เจ็ด สองแปดห้า วี ตัวนี้ Max ที ดี พี อยู่ที่ สิบเจ็ด วัตต์ และมี Core Thread อยู่ที่ สี่ P Core กับ สี่ Low Power Core รวมกันเป็น แปด Thread RAM ให้มาเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิกะไบต์ on Package บัส RAM ตัวนี้สูงถึง แปดพั พันห้าร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ ส่วนการ์ดจอเป็น iGPU คือ Intel Arc หนึ่งสี่ศูนย์ วี ส่วนประสิทธิภาพเทียบกับ ไอ เจ็ด Gen สิบ บนเดสก์ท็อปครับ ตัวนี้ความแรงต่างกันเพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สำหรับคะแนนการทดสอบ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ของตัว ซี พี ยู ครับ สามารถทำความเร็วได้ที่ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนนะฮะ อุณหภูมิ peak load สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ แต่อุณหภูมิการทำงานจริงๆ จะอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียส ส่วนคะแนนทดสอบ Cinebench อาร์ ยี่สิบสี่ ได้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน ถัดมาที่การทดสอบกราฟิกกับ สาม ดี Mark Fire Strike ครับทำคะแนนรวมได้ที่ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน โดยจะมีอุณหภูมิสูงสุดนะครับในช่วง Physics Test เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนความเร็วที่ทำได้ โอ้โห นี่วิ่งได้สูงถึง สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าความเร็วในการทำงานการเล่นเกมต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก ส่วน สาม ดี Mark Time Spy ครับทำคะแนนได้ที่ สี่พันหกสิบหก คะแนน เอส เอส ดี ที่ให้มาครับ ความจุ หนึ่ง เทราไบต์นะ ความเร็ว read อยู่ที่ หกพันหกสิบสี่ ความเร็ว write อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ เมกะไบต์ per second ครับ แรงมากตัวนี้เป็น พี ซี ไอ Express สี่จุดศูนย์ ครับ ถัดมาครับที่ Lenovo Vantage เป็นซอฟต์แวร์ Utility ใช้ในการปรับแต่งดูข้อมูลต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Serial Number เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ Warranty ยังมีมาให้ตรงนี้ ในส่วนของการตั้งค่าอื่นเนี่ย แบตเตอรี่เขาก็มีมาให้นะครับนี่ แบตเตอรี่สุขภาพเป็นยังไง เก็บประจุไฟได้แค่ไหนแล้ว เสื่อมไปมากแค่ไหนแล้ว รวมถึงอุณหภูมิแบตเตอรี่ แล้วก็การชาร์จแบตแบบถนอมนะครับ ในการชาร์จข้ามคืนก็สามารถทำได้เช่นกันใน Overnight Battery Charging ช่วยยืดอายุการใช้งานในการชาร์จไฟ ให้ยาวนานลดอุณหภูมิสะสมในแบตเตอรี่ Rapid Charge ก็มีเน้นชาร์จไวก็มีให้เลือกนะครับ รวมไปถึงหน้าจอนะครับ มีโหมดถนอมสายตา การปรับ Adaptive Refresh Rate ก็มีมาให้สำหรับการเล่นเกม ลดอาการภาพฉีกภาพขาดก็ติ๊กได้เลย Color Management ครับ แสดงผลสีอยากแสดงแบบไหน Adobe อาร์ จี บี เอส อาร์ จี บี ดี ซี ไอ พี สาม จอนี้ก็ให้ได้ เพราะว่าสีหน้าจอคือตรงมาก ระบบเสียงนี่ก็ Dolby Atmos นะครับ เลือกปรับได้ตามความเหมาะสม แล้วก็ยังมีตัว Smart Mode ครับ ตรงส่วนนี้จะปรับแต่งตัวเครื่องให้เหมาะสมกับความต้องการการใช้งานของเรา เช่น Protect ตัวเครื่องด้วย แล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพด้วย จะมีการเตือนให้เราลุกขึ้นไปยืดเส้นยืดสายตามกฎแบบ ยี่สิบ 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 อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ในโหมด Attention เนี่ย ตรงส่วนนี้จะช่วยให้เราโฟกัสกับการทำงานได้มากขึ้นนั่นเอง หรือจะมาเป็น System Update ครับ ดูการอัปเดตต่างๆของตัวเครื่องรวมถึงอัปเดต BIOS ก็มีมาให้ครบเลยนะครับ ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่รวมทุกอย่างของตัวเครื่องนี้ไว้ในซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์เดียว มาทดสอบตัดต่อวิดีโอครับ อันนี้ผมใช้กับคลิปความยาว สิบ นาทีนะครับ เป็นคลิป Vlog ถ่าย สี่ เค สามสิบ เฟรมนะ นี่ครับ ก็สามารถ preview ภาพได้แบบลื่นๆเลย ส่วนอัตราแสดงภาพครับอยู่ที่ หนึ่งต่อสอง แบบนี้ ซึ่งก็สามารถ skip แล้วกดเล่น skip แล้วกดเล่น ได้เลย ส่วนใส่ transition นะครับ เป็นช่วงๆนะ เดี๋ยวลองดูนี่ เปลี่ยนฉากเปลี่ยนเฟรมกันแบบลื่นๆเลยนะครับ มีหลายช่วงหลายตอน ส่วน Export ไฟล์ครับ ผม Export เป็น เอช สองหกสี่ นะครับ การ setting ต่างๆ ก็ปรับเป็นค่ามาตรฐานตามวิดีโอของเราเลยนะครับ คลิป สิบ นาทีก็ใช้เวลาประมาณสัก สามถึงสี่ถึงห้า นาทีโดยประมาณนี่ สี่ นาทีมันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าตัดต่อวิดีโอใช้การ์ดจอไหมนี่ครับ Intel Arc ทำงานเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงต้นของการ render สังเกตดูว่า video decode ครับทำงานเต็มที่ แล้วก็ ซี พี ยู ทำงานอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ แรมที่ สิบเก้า กิกะไบต์ ซึ่งเจ้า Yoga Slim เจ็ด ไอ ตัวนี้ตัดต่อวิดีโอได้สบายแน่นอนครับ ทดสอบเล่นเกมครับ เกมที่เราทดสอบนี่ก็เป็นเกม Triple A อย่าง Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ฉากใจกลางเมืองรถลาขวักไขว่คนเดินไปเดินมาบอกเลยว่ากินสเปคโคตรโหดเลยนะครับ ตอนนี้ผมทดสอบที่ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซล ส่วนกราฟิกปรับเป็น Ray Tracing Low นะครับ นี่เปิด Ray Tracing เลยนะ แล้วก็ยังเปิด Intel เอส อี เอส เอส เป็น Auto เปิด Intel Frame Gen นี่ Frame Gen Intel ก็มีเหมือนกันไม่ใช่ขี้เหร่เลยนะครับ เพิ่งอัปเดตใหม่มาให้เกม Cyberpunk โดยเฉพาะเลย รองรับการ์ดจอ Intel Arc ขนาดนี้ frame rate ที่ทำได้ก็ดูดีครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เอฟ พี เอส กันเลยทีเดียวนะครับ อาจจะมีตกไป ห้าสิบ ปลายๆ ห้าสิบ ต้นๆบ้าง ก็แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วง แต่ฉากใจกลางเมืองเล่นได้ขนาดนี้ โอ้โห ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ เล่นแบบสบายๆแน่นอน เดี๋ยวเรามาลองบู๊ลองสู้ลองยิงกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่ก็ให้มันมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานิดนึงนะฮะ ตำรวจตำรวจวิ่งมากันเต็มไปหมดเลย ไหนตำรวจนี่ครับ frame rate ยังอยู่ที่ หกสิบ เฟรมสบายๆ ใช้แรมไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กิกะไบต์ ซี พี ยู ทำงานอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปลายๆ และในส่วนการ์ดจอครับทำงานเต็มที่เลยนะ การกินไฟตัวเครื่องโดยรวมทั้งหมดอยู่ที่ ห้าสิบสี่ วัตต์นะครับ จากเครื่องวัดกำลังไฟที่ติดอยู่ที่ปลั๊กไฟเลยนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าประหยัดไฟมากนะครับ notebook เครื่องนี้ไม่ได้กินไฟเยอะเลยถึงแม้ว่าจะเล่นเกมก็ตาม ดังนั้นเรื่องการเล่นเกมนี่ไม่ใช่ปัญหาครับ เล่นเกม Cyberpunk ได้ขนาดนี้ เกมอื่นบนโลกใบนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม พับจี เกม Cyberpunk เกมใหม่ๆ Battlefront Battlefield แต่ก็เอาไว้เล่นประมาณหนึ่ง ไม่ได้แบบว่าเล่นถึงขั้น e-sport frame rate สูงๆ เป็นร้อยเฟรม ความละเอียดสูงสุดอะไรขนาดนั้นนะครับ ตามอัตภาพแล้วกันนะ ตามความแรงของ ซี พี ยู เนี่ยขนาดไม่มีการ์ดจอแยกยังเล่นเกมได้ขนาดนี้นะครับ แหม่ขุมพลัง Intel Core Ultra เจ็ด เขาทำออกมาได้สุดจริงๆเลยทีเดียวสำหรับการเล่นเกม ต่อไปครับเดี๋ยวผมลองถอดอะแดปเตอร์ดูดีกว่า ตอนนี้ผมเสียบอะแดปเตอร์อยู่นะ พอถอดปุ๊บครับนี่ ถอดไปแล้วครับ frame rate drop ไหมเฮ้ย frame rate มีร่วง ห้าสิบ เฮ้ยไม่ร่วงไม่ร่วงได้อยู่ยังได้อยู่ ไม่ได้ขี้เหร่เลย เฮ้ยนี่ปิดอะแดปเตอร์แล้วนะเนี่ยใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ใช้งาน on แบตเตอรี่ ประสิทธิภาพคือไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้ drop มันเหมือนเดิมเลย คือไม่ได้จ่ายกระแสไฟจากปลั๊กไฟบ้านนะ โอ้โห นี่ นี่แค่เล่นเกมแบบไม่ต่ออะแดปเตอร์ เอาไปเล่นเกมที่ Starbucks ได้สบายๆแน่นอน แต่เรื่องเปอร์เซ็นต์การทำงานของแบตเตอรี่มันก็จะลดลงไวเช่นกัน เพราะว่ามันโหลดกระแสไฟเยอะนะครับ ใช้ไปตั้ง ห้าสิบสี่ วัตต์แน่โอ้ นี่นะครับ ขุมพลัง Intel Core Ultra เจ็ด ไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์ เกม Cyberpunk ก็เล่นได้ frame rate ห้าสิบหกสิบ เฟรม สบายๆ บอกเลยว่าใครซื้อไปเล่นเกมนะครับ เล่นได้ประมาณนึง เล่นฆ่าเวลาได้ แต่ราคาขนาดนี้ถ้าซื้อ notebook gaming ก็จะได้ประสิทธิภาพที่สูงกว่า แต่อันนี้ได้ความบางเบาแล้วกันนะครับ เกมเดียวทดสอบก็รู้เรื่องแล้วนะครับ ไม่ต้องทดสอบหลายเกม ถ้า Cyberpunk เล่นได้ เกมมืออื่นบนโลกใบนี้มันก็สามารถเล่นได้แน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเจ้า Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ Aura Edition ตัวนี้ เรื่องประสิทธิภาพ ความแรงไม่ว่าจะเป็นเล่นเกม ทำงาน ตัดต่อวิดีโอ กราฟิก ทรี ดี ออกแบบเบื้องต้น ออกแบบพวก อ่า Photoshop ตกแต่งภาพด้วย Lightroom ทำงานออกแบบ Artwork Packaging สีสันต่างๆ ด้วย Illustrator หรือจะใช้ AutoCAD Google SketchUp โอ้ย รองรับได้หมด แรม สามสิบสอง นี่ก็เหลือๆ อย่างที่ผมตัดต่อวิดีโอให้ดู แรมเพียงพอแน่นอนนะครับ ยุคนี้ สิบหก กิกไม่พอ ต้อง สามสิบสอง กิกะไบต์เนี่ย มันตอบโจทย์มากกว่า ยืดหยุ่นมากกว่า แชร์ได้ทั้งแรมการ์ดจอ แชร์ได้ทั้งแรมตัว ซี พี ยู นะครับ แล้วก็เป็นแรมแบบ on package ที่ความเร็วสูงด้วย ดังนั้นมันก็ไม่มีปัญหาคอขวดเรื่องความเร็วแรมเหมือน ดี ดี อาร์ ห้า ธรรมดาแน่นอน เออ และที่สำคัญเลยนะครับ คือเรื่องของความบางเบา หนึ่งจุดสองแปด กิโลกรัมทำให้มันสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายมาก และที่สำคัญเลยนะ คือเรื่องของอะแดปเตอร์ครับ นี่ ให้มาแบบนี้ของดีพกพาง่าย ไม่ได้แตกต่างอะไรกับอะแดปเตอร์ชาร์จแบตมือถือมาก หัวชาร์จก็เป็น Type C พี ดี ชาร์จอะไรก็ได้ รองรับ fast ชง fast charge ได้หมดตัวนี้ หรือจะใช้พวกอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือ หกสิบห้า วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน ไปหาอะแดปเตอร์ที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องพกอะแดปเตอร์ออกจากบ้านทุกวันนะครับ และถ้าถามว่าใครที่เหมาะกับเจ้า Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ Aura Edition ตัวนี้ก็ได้หมดครับ ที่ไม่ต้องการเล่นเกมอะไรจริงจังมากมาย เล่นเกมเพียงแค่ฆ่าเวลาเป็นงานอดิเรกหลักๆ คือทำงาน แล้วก็พกพา เน้นการทำงานที่หลากหลายหรืองานด้านครีเอเตอร์ต่างๆเนี่ยเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ ในราคาค่าตัวตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บางคนอาจจะมองว่าแพง แต่ผมว่าสมราคา เพราะว่า notebook เครื่องนี้มันไม่ได้ออกแบบมาให้เล่นเกมโดยเฉพาะ แต่ฟีเจอร์ต่างๆของมันประสิทธิภาพความแรงก็อย่างที่ได้ดูกันไปนะครับ น่าประทับใจใช้งานกันได้ยาวๆนะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ใครดูแล้วถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Lenovo, Lenovo.